สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้ำหนึ่งรถสวยคัดเกรด คลิปนี้น้ำหนึ่งจะพาทุกท่านไปรับชมกับรถ Toyota Corolla Altis 1.6G ปี 2018 เกียร์ออโต้คันนี้น้ำหนึ่งบอกเลยว่าสวยมากๆเลยนะคะ รถทุกคันที่น้ำหนึ่งนำมารีวิวนะคะ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำไฟไหม้ใดๆทั้งสิ้นค่ะ เป็นรถที่คัดเกรดนะคะ โครงสร้างตัวรถตัวเครื่องตัวถัง เดิมๆนะคะเดิมๆจากโรงงานเลยสภาพสวยสมบูรณ์นะคะ พร้อมใช้งานนะคะ เดี๋ยวน้ำหนึ่งจะรีวิวคันนี้ให้ทุกๆท่านได้รับชมรอบๆคันเลยนะคะ คันนี้เป็นปี 2018 นะคะ ได้ด้านหน้าเป็นกระจังหน้าโครเมียมนะคะโฉม Minor Change ตาสัญลักษณ์นะคะ ค่ายตรงกลางชัดเจน ป้ายนะคะ ป้ายทะเบียน 8กไก่ขอไข่ 8038 กรุงเทพมหานครนะคะ ได้ด้านหน้าเดิมๆไปเลยนะคะ มาดูในส่วนของ กันชนด้านหน้ากันบ้างนะคะ รถสภาพสวยค่ะ สภาพเดิมๆพร้อมใช้งานเลยนะคะ คันนี้เราปรับสภาพให้เรียบร้อยแล้ว ในส่วนของ สันคมๆนะคะ ฝากระโปรงนะคะ นี่เลยนะคะ ได้สันสวยๆไปแบบนี้นะคะ ทั้งสองฝั่งเลย รถสภาพสวยค่ะ คันนี้มาดูในส่วนของแม็กแล้วก็ยางกันบ้าง คันนี้นะคะจะได้เป็นแม็กอลลอยเดิมๆจากโรงงานค่ะ แม็กขอบ 16 นิ้วนะคะ ยางปี 2020 ด้วยนะคะ มาดูในส่วนของถัดไปกันค่ะ กระจกมองข้างสีเดียวกับตัวรถมาพร้อมไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างด้วยนะคะ ตรงข้างแก้มนะคะ ซุ้มล้อนะคะ มีตาสัญลักษณ์ VVTi ด้วย ที่เปิดด้านนอกค่ะ สีเดียวกับตัวรถมีลูกเล่นเป็นโครเมียมด้วยนะคะ ดู เท่ๆนะคะ ดูสวยดุดันไปอีกแบบหนึ่งนะคะ คันนี้มี ระบบสัญญาณกันขโมยด้วยนะคะ ได้เป็น กระจกเดิมๆ ได้กระจกเดิมๆเลยนะคะ เดี๋ยวไปดูด้านในกันบ้าง คันนี้ค่ะ คอนโซลด้านหน้า two tone นะคะ เบาะได้เป็นเบาะหนัง สีเบจค่ะ คันนี้มีถุงลมนิรภัยให้ทั้งหมด 7 ใบ พวงมาลัยค่ะ เป็นพวงมาลัย power multi function มีฟังก์ชันลูกเล่นบนพวงมาลัยด้วยเป็นพวงมาลัย power 3 ก้านค่ะ เครื่องเสียงค่ะรองรับ CD USB AUX Power Outlet นะคะ แอร์เป็นแบบหมุนอนาล็อก คันนี้เป็นปุ่ม Push Start นะคะ กระจกมองข้าง ปรับพับไฟฟ้า ส่วนกระจกทั้ง 4 บานค่ะ เป็นกระจกไฟฟ้า คันนี้เป็นระบบเซ็นทรัลล็อกที่เปิดด้านในนะคะ เป็นโครเมียมด้วย กุญแจเป็นรูปทรงนี้ค่ะ เดี๋ยวลองสตาร์ทรถนะคะ คันนี้นะคะระยะทางการใช้งานอยู่ที่ 138,000 กิโลกว่าๆอันนี้คือเลขไมล์นะคะ 138,773 นะคะก็ตีไปสัก 130,000 กิโลกว่าๆค่ะอันนี้จะเป็นคอนโซลด้านหน้า คอนโซลด้านหน้ากว้างนะคะกระจกมองหลังมีตัวตัดแสงนะคะไฟ รถทุกคันนะคะเราจะเข้ามาตรวจสอบ QC ให้คุณลูกค้าทุกๆคันเลยนะคะ มีไฟตรงกลางห้องผู้โดยสารค่ะเพดานโปร่งโล่งสบายอัลติสนะคะเป็นรถที่นั่งสบายขนาดกว้างนะคะแล้วก็ค่า maintenance การรักษานะคะก็มีศูนย์บริการนะคะหาง่าย แล้วก็เป็นรถที่ถึกอึดทนค่ะ มาดูด้านหลังกันบ้าง รถสภาพสวยค่ะคันนี้ราคาอยู่ที่ 469,000 นะคะผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ 7,000 ผ่อนยาวๆได้ถึง 84 งวดเลยนะคะรถคันนี้สภาพสวยมากๆเลย ใครอยากดูรายละเอียดตรงไหนนะคะถ้าใครสนใจก็สามารถติดต่อเข้ามาได้ที่ 095 486 4565 ติดต่อน้ำหนึ่งได้เลยนะคะปรึกษาได้ฟรีค่ะ ดูด้านข้างนะคะได้ด้านข้างมีเบี่ยงคมๆไม่มีรอยบุบนะคะไม่มีรอยลักยิ้มด้านหลังค่ะมีระบบไล่ฝ้านะคะกระจกด้านหลัง ไฟเบรกดวงที่3นะคะ ส่วนสติ๊กเกอร์ด้านหลังตรงนี้นะคะไม่เป็นไรถ้าใครไม่ชอบก็เดี๋ยวน้ำหนึ่งเอาออกให้นะคะกระจกด้านหลังเป็นตาโตโยต้าบ่งบอกว่าเป็นกระจกเดิมๆมาดูไฟท้ายกันบ้างค่ะไฟท้ายเป็นไฟท้าย LED ไม่มีรอยแตกไม่มีคราบไอ้น้ำเกาะนะคะ อันนี้จะเป็นลูกเล่นโครเมียมด้วย มาดูไฟ อีกฝั่งกันบ้างค่ะ ได้ไฟสวยๆเลยนะคะโคโรล่า นี่นะคะยังมีตาสัญลักษณ์ อยู่ครบชัดเจนนะคะ อยู่ตรงนี้ มีไฟทับทิมอยู่ด้านล่าง คันนี้ติดฟิล์มให้เรียบร้อยแล้วนะคะ มาดูด้านหลังกันบ้าง ห้องเก็บสัมภาระค่ะถือว่ากว้างนะคะ ถือว่ากว้างมากๆเลย ของ Altis มาดู ด้านหลังกันบ้างมียางอะไหล่นะคะเครื่องมือแม่แรงให้ครบเรียบร้อยดูด้านข้างนะคะ มีซีลมะพร้าว ด้านหลังมีได้ท้ายเดิมๆนะคะสภาพเดิมๆเลย ไฟท้ายนะคะเป็นไทโคอิโตะนะคะเดิมๆจากโรงงานไฟท้ายเดิมๆลองดูฝั่งนี้บ้าง ก็เป็น ไทโคอิโตะนะคะ รถสภาพเดิมๆเลยนะคะ น็อตไม่มีรอยครูดไม่มีรอยไข ทั้งสองฝั่งเลยนะคะฝั่งซ้ายไม่มีฝั่งขวาก็ต้องไม่มีเนาะ เนี่ยค่ะเดิมๆฝั่งด้านนี้ก็เป็นไฟไทโคอิโตะเดิมๆจากโรงงานเลยนะคะเอาติสจะใช้ ไฟ ยี่ห้อนี้นะคะ ไฟ ไทโคอิโตะ รถสภาพเดิมๆค่ะคันนี้สภาพสวยมาก ติดต่อเข้ามาได้นะคะ 0954864565 ติดต่อน้ำหนึ่งได้เลยเดี๋ยวน้ำหนึ่งพาไปดูห้องเครื่องด้านหน้ากันบ้าง อันนี้รถสภาพสวย โครงสร้างตัวรถเดิมๆ ใครที่มองหาอัลติสนะคะอันนี้เป็นปี 2018มาดูห้องเครื่องกันบ้าง ห้องเครื่องด้านหน้าค่ะ เป็นเครื่องนะคะ Toyota Duo VVTi 4 สูบค่ะ ให้ดูในส่วนของเบ้าโช้คนะคะ ร่องรอยนะคะ อาร์คเดิมๆ ตัวเครื่องเดิมๆตัวถังเดิมๆค่ะ นะคะ คาน ให้ดู คานด้านล่างด้วยนะคะ คานล่างเดิมๆเลยนะคะคันนี้ รถสภาพเดิมๆ ใครสนใจสามารถติดต่อเข้ามาได้นะคะที่ 0954864565 ติดต่อน้ำหนึ่งได้เลยนะคะแผ่นกันความร้อนใต้ฝากระโปรงก็ยังคงสภาพสวยอยู่ใครสนใจคันนี้นะคะ ราคานะคะอยู่ที่ 469,000 บาทผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ 7,000 คันนี้เป็น 1.6 ปี 2018 เกียร์ออโต้สีบรอนซ์เงินนะคะไมล์อยู่ที่ 130,000 กิโลกว่าๆนะคะราคา 69,000 บาทค่ะ ใครสนใจอยากดูรายละเอียดเพิ่มเติมก็สามารถปรึกษาเข้ามาฟรีนะปรึกษาฟรีได้ที่ 09548645 ค่ะติดต่อน้ำหนึ่งได้เลย เอาละค่ะ คลิปนี้น้ำหนึ่งต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะอยากดูรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ ก็น้ำหนึ่งทิ้งเบอร์ไว้ด้านล่างนี้แล้วนะคะ หรือว่า ใต้คลิปนะคะ เดี๋ยวน้ำหนึ่งจะทิ้งลิงก์ไว้นะคะ กดลิงก์เข้ามาได้เลย เอาละค่ะ คลิปนี้น้ำหนึ่งขอตัวลาไปก่อนจะเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ